ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และถวายพระพรชัยมงคล
และถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งพระเจ้า
แห่งพระเจ้า
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์
ได้โปรดบันดาล
ได้โปรดบันดาล
อภิบาลและประทานพร
อภิบาลและประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชฤทัยชื่นบาน
พระราชฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยืนนาน
มีพระชนมายุยืนนาน
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดจิรัติกาลเทอญ
ตลอดจิรัติกาลเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอบคุณค่ะ
สำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา